ครับ สวัสดีครับผม วันนี้บ่าวโช้ยจะพาเข้าสวนมะนาว สวนมะนาวไร้เมล็ดที่บ่าวโช้ย ตอนกิ่งเนาะ ก่อนจะเข้ารับชมเนาะพี่น้อง ให้พี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวโช้ยด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆ มีสาระเกี่ยวกับการเกษตรปักชำเนาะ เนาะพี่น้องยังไงก็เข้าไปดูเนาะว่าบ่าวโช้ย ที่ว่าบ่าวโช้ยตอนกิ่งอะ บ่าวโช้ยจะตอนประมาณสองกิ่งเนาะ ว่าเขาอายุการตอนก็มันก็ถึงเวลาที่มันจะออกรากเนาะ ประมาณที่บ่าวโช้ยตอนกิ่งมาก็ประมาณ 1 เดือนกับ 2 อาทิตย์เนาะ ก็ประมาณ 40 วันเนาะ 40 กว่าวันนี่แหละ ไม่เกิน 45 วันเนาะ ไปชมกันเลยเนาะ นี่ต้นนี้แหละพี่น้อง โอ้ ครั้งแรกนะครับที่บ่าวโช้ยตอนกิ่งมะนาวเนาะ รากมันก็ออกด้วย โอ้ รากเขาก็ออกเยอะด้วยเนาะ ประมาณ 40 กว่าวันเนาะ 40 45 วัน นี่ก็เป็นวันจันทร์ 45 วันพอดี 1 เดือนกับอาทิตย์กว่าๆ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าจะตอนกิ่งต้นนี้เนาะ เพราะว่าต้นนี้ก็อายุมากแล้วก็เลยอยากได้พันธุ์ของเขา พันธุ์ของเขาจะดกมากๆ เลย การติดรากของเขาก็ประสบผลสำเร็จเนาะ ออกรากให้ได้เชยชมได้เนาะ เป็นครั้งแรกของบ่าวโช้ยเนาะ ที่การตอนด้วยขุยมะพร้าว ตอนกิ่งเนาะ ก็ประสบผลสำเร็จเนาะ แล้วไปดูอีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นหนึ่งก็น่าจะมีรากขึ้นหรือเปล่าเนาะ ก็ช่วงนี้บ่าวโช้ยก็ตอนช่วงหน้าฝนพอดีเนาะ เขาก็เลยออกราก ดูต้นนี้ก็ น่าจะ รากเขายังออกยังไม่เยอะเนาะ ก็ยังไม่เห็นรากเขาออกเลย เนาะ ก็ทดลองตอนดูเนาะว่า สองกิ่งนี้ เขาจะออกราก หรือว่าเขาจะ ไม่ออกรากให้เราได้ดูเนาะว่าผลสำเร็จ ของการตอนกิ่งเป็นยังไงเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากด้วยนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวโช้ย channel ด้วยนะครับ จะเป็น คลิปเกี่ยวกับการปักชำการตอนกิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม